ผมจะเตรียมไว้แถวนี้ก่อน เพราะท่านไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน วิธีการจะรู้ว่าแผงนี้อยู่ตรงไหน ก็ต้องมีการ วัดภายในก่อนวัดภายในได้120มี3บานประตู ปกติของท่านทำเมื่อกี้มี1แล้วก็มีส่วนใหญ่1ตอนนี้เป็น3บานประตู3บานประตูควรประตูควรได้ขนาดเท่าไหร่120บวกเท่าไหร่ทับขอบซ้ายขวา
สอง
บวก2บวก2เป็น120
122
122 122ลบช่องไฟ2ช่องเพราะว่ามันมีบานประตู3บาน
0.6
บานประตูนี้3บานเนี่ยตรงนี้นะ1 2 3ช่องไฟนี้1ช่องไฟนี้2เพราะอันนี้เราบวกไปแล้วนี่เราบวกไปแล้วดังนั้นได้เท่าไหร่
38.6
38.6 น่าจะต้องปะนะ ดูแล้วยังไม่ค่อยคุ้น38มีวิธีการคิดยังไงถามก่อน
ก็ผมเอา120แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
บวก1 เป็น122
แล้วก็เอามาลบช่องไฟ3 มิล3 มิลสองช่อง
ลบไปสองช่องเหรอครับ
และ 2ช่อง
ลบ0.6
จุด6
อ่าแล้วก็หารสาม
แล้วก็หารสาม
หาร3วิธีการคิดถูกแสดงว่าถูกทั้งนั้นนะเพราะวิธีการคิดถูกแล้วก็คือ120บวก1บวก1เป็น122 122ลบจุด6ก็คือช่องไฟแล้วหารจำนวนบานคือ3ได้เท่าไหร่นะ
40.46
ฟัง
38.6
ถ้า 40.46 เหมือนจะคุ้น เขาของท่านคิดยังไงเขา
ของผมเหรอครับ เอาเมตร21มาลบช่องไฟ
เอาอะไรนะ
เอาเมตร22มาลบช่องไฟ
ลบช่องไฟเท่าไหร่
0.6 ครับ
จุด6
ครับ แล้วก็มาหารด้วย
วิธีการเหมือนกันแต่ทำไมคำตอบไม่เหมือน
อ๋อผม
ของท่านลบ6หรือเปล่า
ผมลบง่ายๆเลย
ครับผมลบเลย
ลบ6ว่าไม่รู้
ใช่ใช่ครับ
ถ้าลบ6มัน6เซนนะ
ต้องลบจุดหก
ลบจุด 6ผมก็ว่าผมถึงไม่ค่อยคุ้นแต่ถ้า40กว่าเนี่ยผมคุ้น
0.6
นั้นถูกต้องอาจจะลบผิดเนี่ย 40.46 จริงเวลาท่านจะไปสั่งบานหรือทำบานท่านทำ
พี่เรียนลบเศษ
40.5 ไปเลย
อ๋อพี่ลบเป็นเซนเลยใช่ไหมพอดีเมื่อคืนผมนอนอ่านพวกนี้ไง
40.5 ไป นะถูกต้องเมื่อได้อย่างนี้ทำยังไง 40.46 ท่านแบ่งอย่างนี้นะแบ่งอย่างนี้วัดจาก3มิล มา 40.46 ได้ตำแหน่งนี้ และบวกเข้ามาอีก3มิล แล้วก็วัด 40.46 ก็ได้ตำแหน่งนี้เมื่อได้ตำแหน่งนี้ เราจะต้องแบ่งกึ่งกลางระหว่าง3มิลก็คือ1มิลครึ่งก็คือตำแหน่งนี้จึงนำแผงนี้มาใส่กึ่งกลางแผงนี้มาวางกึ่งกลางได้ตามตำแหน่งเราก็สามารถทำบานประตูมาวางได้ตามตำแหน่งเลยเนี่ยวางตำแหน่งนี้ที่ผมบอกว่าเรายังหาตำแหน่งหาบานไม่ได้เราจะตั้งแผงนี้ไม่ได้ หาบานให้ได้ก่อนเราจึงได้ตำแหน่งนี้ดังนั้นเมื่อนำบานประตูมาติดวางตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ วางปั๊บ นี่ได้บานประตูได้ตำแหน่งนี้พอดีเนี่ย บานประตูเท่ากันเลยลองซ่อนตัวนี้ดูลองซ่อนดูเห็นไหมครับได้ทับขอบแผงนี้พอดี เนี่ย นี่คือการหาขนาดบานประตู